สวัสดีครับ วันนี้มาตรวจสภาพรถนะครับ ปี 2024 เดือน 7 วันที่ 23 อันนี้เป็นช่อง YouTube นะครับ จริงๆ เคยรีวิวไปแล้วที่หนึ่งนะเมื่อปีที่แล้วนะครับ 6,228 บาท ดูสิ วันนี้มันก็เหมือนเดิมแหละ ได้บัตรคิวหมายเลข 28 เวลาที่ผมมองดูรถ Jeep Cherokee ความคิดอันหนึ่งเกิดขึ้นเสมอๆในจิตใจก็คือ ทั้งผมและรถจิ๊ปไม่อยากอยู่ที่นี่ เพราะที่นี่มีแต่ความร้อนทั้งปีทั้งชาติ รถจิ๊ปถูกออกแบบมาให้อยู่กับสภาพอากาศที่เย็นสบายนะครับ เพราะว่ามีเครื่องที่ใหญ่และห้องเครื่องมีความร้อน เพราะฉะนั้น วันเวลาที่ผ่านไปแต่ละวันช่างมีค่าเหลือเกินในการที่มันสั้นลง กลับมาแล้วถึงบ้านนะครับ หลังจากไปเสียส่วยมานะ ค่าภาษีรถยนต์ Jeep Cherokee 4.0 นะ เนี่ยได้มาแล้ว ปี อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเข้ากล้อง 2,568 ครับ นี่ไง 6,203 บาท ทั้งหมดนะ ค่าภาษี 5,730 บาท ค่าพรบ 628 บาท ค่าตรวจสภาพ 200 บาท ถ้าผมบวกผิดขออภัยนะ นี่ วันนี้จะมารีวิวว่า มันดียังไง มันคุ้มค่าไหมที่จะใช้นะรถ Jeep 4.0 นะ ข้อดีของรถ Jeep Cherokee 4.0 นะครับ รุ่นนี้นะ ดีมาก ขับทางไกลดีมาก แล้วก็ ขับทางใกล้ไม่ดีนะ เพราะว่าใช้พลังงานมากเท่ากับขับทางไกล เพราะฉะนั้นขับเบรกขับเบรกตามสี่แยกขับหยุดขับหยุดในเมืองอ่ะมันใช้พลังงานมาก คนต้องรวยจริงๆนะถึงจะขับได้ในประเทศไทย เพราะว่า ข้อเสียผมยังไม่เจอนะว่ามันมีข้อเสียอะไร เออใช่ใช่ข้อเสียคือมันเก่าแล้ว แล้วพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นพวกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มันจะละลายนะเนี่ยพวก สมองกลของมันนะกล่อง CPM หรือว่าพวกแผงวงจรไฟฟ้า หรือสิ่งที่เป็นพลาสติกต่างๆ มันกรอบหมดแล้วสายไฟมันก็กรอบนะ มันมีโอกาสช็อตหลายๆอย่างนะมันเก่าเนี่ยข้อเสียของมันคือมันเก่า ข้อดีของมันคือมันมีพลังมาก มันขับดี มันมีวงเลี้ยวแคบ มันเข้าซองไปจอดตามโรงพยาบาลตามห้างสรรพสินค้าสนามบินเนี่ยสบาย แต่ไม่เหมาะกับประเทศไทยนะในความคิดผมนะ ไม่เหมาะเลยสักประการเดียว เพราะว่าค่าน้ำมันแพงมาก แพงเกินไปนะที่จะใช้รถที่มันใหญ่ถึงขนาดนี้ ขนาดคนที่เขาเครื่องเล็กกว่านี้นะ เครื่อง 1.5 เครื่อง 1.8 เครื่อง 2.0 นะมันยังไม่เหมาะเลยประเทศไทยนะที่จะขับรถอ่ะ เพราะค่าน้ำมันแพงเกินไปใช่ไหม ใช่ไหมเอ้ยขนาดแมวยังรู้เลย แต่ว่า เป็น สิ่งที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเนาะมันแก่แล้วอะแล้วมันก็อายุขนาดนี้แล้วนะก็สุดท้ายแล้วนะไม้ใกล้ฝั่งแล้วนะ ก็หวังโลกหน้าอย่างเดียวนะไปเกิดประเทศดีๆ สั่งสมบุญบารมีนะครับไม่ต้องมาเกิดประเทศไทยอีกไม่ดีสักอย่าง จริงๆแล้วอ่ะไอ้รถอย่างเงี้ยเครื่องใหญ่มันเหมาะกับขับทางยาวๆแบบประเทศที่เขามีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ทางที่ดีไม่ใช่ว่ามาขับหยุดขับหยุดมีสี่แยกมีชุมชนตลอดเวลาใช้น้ำมันมากแล้วก็ อากาศร้อนเนี่ยไม่เหมาะกับรถเมืองหนาวนะ เวลา ติดไฟแดงติด อะไรนานๆเนี่ยเข้าไปในเมืองใหญ่เนี่ยลำบากเลยรถจี๊ปเนี่ยเข็มความร้อนมันจะขึ้นเลยแต่พอ ออกตัวปุ๊บ เข็มความร้อนมันลดลงเลยนะเพราะว่าลมมันพัดเข้าหม้อน้ำนะครับ สำหรับคนที่กำลังสนใจนะรถรุ่นนี้แล้วก็อยากจะใช้นะผมขอแนะนำเลยลองเลย ลองด้วยตนเองเลยครับให้รู้ครับ สักปี2ปีแล้วถ้ามันไปไม่ไหวยังไงก็ขายก็ได้ใช่ไหมก็ยังมีคนที่เขาอยากลอง ใหม่ๆไปเรื่อยๆนะทั้งๆที่รถมันก็อายุประมาณ30ปีได้แล้วนะ1996ปีนี้2024นะ ไม่เป็นไรนะลองก็ลองได้นะเพราะว่า1ราคาไม่แพง จนเกินไปนะตอนที่ผมเสาะแสวงหารถ สำหรับตัวเองนะ รถที่ความฝันมีนะมีรถเนี่ย Jeep Cherokee นะสมัยตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะแล้วก็ซูซูกิ จิมนี่นะครับพวกซูซูกิซามูไรนะครับแต่ว่าซูซูกิแคริบเบียนนะรุ่นที่เอามาขายในเมืองไทยนะมันไม่สวยเลยนะมันไม่มีความสวยงามเลย มันไม่สวยเหมือนรถ จี๊ปซูซูกิที่ขายในอินเดียขายในมาเลเซียขายในประเทศอื่นนะมันสวยหมดเลยมันมีหลายรุ่นเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่อะไรรุ่นซูซูกิตู้ปลานะคือ มันไม่มีความสวยงามเลยแล้วก็พอดูของมือสองนะหนึ่งราคาแพงกว่ารถรุ่นนี้นะเชโรกีอ่ะ สองสภาพดูไม่ได้เลยนะคนไทยใช้ซูซูกินะแบบเหมือนไม่ได้รักมันเลยอ่ะ มันพังเลยอ่ะนะแล้วก็ช่างก็รักษามันไม่ดีอ่ะซ่อมไม่ถึงครับก็คือไม่มีความประณีตในการซ่อมอ่ะ ทำแบบไม่สวยนะห้องเครื่องอะไรก็ไม่สวย แต่ว่าผมมาจบที่คันนี้แหละเพราะว่าพอจะซื้อได้นะในสมัยนั้นแล้วก็ มาใช้จนวันนี้ก็ประมาณ10ปีก็รู้สึกว่ามันดีนะ ขับทางไกลดีขับทางใกล้ดีแต่ว่าค่าพลังงานเนี่ยต้องจ่ายเยอะแต่ต่อให้คุณไปขับรถที่มีเครื่องยนต์ 1.5 1.8 2.0 คุณก็จะบ่นเรื่องราคาน้ำมันอยู่ดีเพราะ ราคาน้ำมันมันแพงทั้งหมดเลยมันดีเซลเบนซินทุกชนิดอ่ะแพงหมดเลย มันทำให้คนไทยเนี่ยอยู่ชีวิตเนี่ยลำบากเนาะแต่ว่าสัตว์โลกเริ่มเป็นไปตามกรรมแล้วก็ต้องทำใจนะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม วันนี้นะมาคุยให้ฟังว่า เสียภาษีกี่บาท เหมาะไหม Jeep Cherokee ไม่เหมาะประเทศไทยไม่เหมาะเลย ก็จะมาพูดให้ฟังนะว่า รถ Jeep Cherokee นะครับไม่เหมาะเลยนะครับกับประเทศไทยนะเพราะว่าค่าน้ำมันมันแพง พาแมวไปหาหมอก็เสียเงินเยอะนะ อย่าป่วยนะ <laughs> อย่าป่วยนะ <laughs> วันนี้นะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ สวัสดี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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี